สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ เรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับ แต่ว่านี่ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง โดยรายงานฝนสูงสุดวัดได้ เจ็ดสิบแปดจุดหก มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดตากครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดของภาคเหนือตะวันนี่อุณหภูมิอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส โดยรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ และก็ที่อำเภอเมืองจังหวัดตากครับ เรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันนะครับ ร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ แล้วก็อ่าวไทย มีกำลังปานกลาง ลักษณะจะอี้ทำให้ภาคเหนือมีฝนตกหนัก และก็มีลมกระโชกแรงในบางแห่งครับ เรามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งหน้ากันนะครับ ภาคเหนือตอนบนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงในบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย แล้วก็ลำพูนครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ก็มีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงในบางแห่ง บริเวณจังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และก็เพชรบูรณ์ครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สุดท้ายนี้ภาคเหนือจะมีฝนตกได้ในหลายพื้นที่ และก็มีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงในบางแห่ง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้ไว้ตัวนะครับ และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ที่ โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ หรือทางเว็บไซต์และ เฟซบุ๊ก ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน